รางวัล ตัวไหนก็ได้ค่ะ แจกจับแจกก่อนเลยค่ะสามรางวัล ท่านนายกบอกว่าแจกให้เยอะๆ ไม่ต้องมีคำถามนะคะ เพราะฉะนั้นเราถนัดในการเป็นสลากกินรวบนะคะ
สลากกินไม่แบ่งนะครับ
ออกรางวัลนะคะเลขเข้ามานะคะลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เชิญด้านหน้าเวทีนะคะ
อันดับต่อไปนะครับขอเชิญแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ ท่านพิเชษฐ์ครับพรชนะธนมาศครับ ประจำหลักร้อยครับ อันดับที่สองนะครับ
ขอเรียนเชิญท่านประธานเชิญนะคะ
ท่านที่
คุณรุ่งทิพย์พรพจน์ธนมาศประจำจุดหมายเลขที่3ค่ะ ที่2นะคะ รางวัลแรกนะคะจะเป็นจักรยานนะคะ รางวัลแรกนะคะจากรถจักรยานจักรยานจากบริษัทฟ้าปราณีรับเบอร์จำกัดนะคะใช่เรื่องที่หนึ่งรางวัลที่3ที่2ที่1โอเครางวัลที่3นะคะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่